ว่ากิมิ กิมิทาและกิมิทาพอวันเสาร์ชื่อว่ามโหธร สงกรานต์เป็นประเพณีที่ชาวไทยครับทั่วประเทศ สืบสานต่อกันมาเวลาช้านานแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายน สิบห้า เมษายนเราก็ถือว่าเป็นปีใหม่อยู่ครับชาวบ้านก็จะทำบุญตักบาตรปล่อยนกปล่อยปลา รดน้ำดำหัวผู้เฒ่าผู้แก่นะครับส่งน้ำพระพุทธรูปพระสงฆ์แล้วก็มีการรดน้ำเล่นสาดน้ำและเล่นกีฬาพื้นบ้านนะครับตอนนี้พื้นบ้านเราได้จัด แต่เมื่อวานนี้ก็ดูว่า มีการสาดน้ำครับซึ่งสมัยก่อนเป็นการสาดน้ำที่สุภาพเรียบร้อยนะครับ น้ำใส่ส้มปล่อยสมัยก่อนจะไม่มีน้ำหอมก็ใช้น้ำอบน้ำหอมมาจากธรรมชาติ แต่น้ำดอกไม้น้ำส้มปล่อย ขอพรแล้วก็เอาปะปะพรมให้ก็ถือว่าเป็นการพบ พรม พรมน้ำมนต์อย่างน้ำเนี่ยเป็นสิ่งที่ชำระความสะอาดนะ เพื่อให้ร่างกายสะอาดชำระสิ่งของสกปรกให้ออกจากร่างกายหรือว่าสิ่งที่อยู่